สำหรับการออกบูธนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกบูธที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่างานมหกรรมต่างๆนะครูไซบอกได้เลยว่ายังคงได้ผลอยู่นะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์นะหรือพนักงานขายที่ประจำที่บูธเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอหรือเปล่าหรือว่ามีประสบการณ์มากพอหรือเปล่าที่จะเรียกลูกค้าตัวอย่างเช่นเวลาลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาเวลาที่ลูกค้าเขามองที่โมเดลบ้านของเรา ฝ่ายขายเป็นยังไงคะฝ่ายขายเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นแล้วเรียกลูกค้าหรือเปล่า นะคะถ้าเห็นแล้วเรียกลูกค้าแล้วก็สามารถให้คำปรึกษากับลูกค้าได้ตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้ามีความสนใจในโครงการบ้านจัดสรรของเรามากขึ้นก็จะทำให้เกิดมียอดจองยอดขายเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการออกบูธเนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นซึ่งก็สามารถสร้างภาพลักษณ์ให้กับโครงการของเราด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของภาพลักษณ์ในบูธที่ไปออกแล้วก็ในส่วนของตัวฝ่ายขายนะที่จะไปประจำบูธด้วยค่ะ